สวัสดีค่ะ Tida Channel มารายงานราคามันสำปะหลังล่าสุดประจำวันที่ 28 สิงหาคม 2563 ราคามันเส้นผู้ส่งออกชลบุรีอำเภอเมืองและบ้านบึง 7 บาทถึง 7 บาท 20 สตางค์ต่อกิโลศรีราชาหยุด เนินหินหยุด บางปะกง 6 บาท 60 สตางค์ถึง 6 บาท 95 สตางค์ต่อกิโล บางไทร 7 บาทถึง 7 บาท 15 สตางค์ต่อกิโล นครหลวง 7 บาท 15 สตางค์ต่อกิโล ท่าเรือหยุด อ่างทองอำเภอเมือง 6 บาท 60 สตางค์ถึง 6 บาท 95 สตางค์ต่อกิโล สระบุรีบ้านหมอหยุด ลพบุรี 6 บาท 90 สตางค์ต่อกิโล นครสวรรค์ตากฟ้าหยุด มันเส้น FOB เกาะสีชัง 252 ถึง 255 US ดอลลาร์ต่อตัน แป้งมันสำปะหลังในประเทศ 13 บาท 10 สตางค์ต่อกิโล แป้งมันสำปะหลังต่างประเทศ 450 US ดอลลาร์ต่อตัน ราคามันสำปะหลังหัวมันโรงแป้ง 25% ชลบุรี 2 บาท 15 สตางค์ถึง 2 บาท 20 สตางค์ต่อกิโล ระยอง 2 บาท 15 สตางค์ถึง 2 บาท 35 สตางค์ต่อกิโล ฉะเชิงเทรา 2 บาท 20 สตางค์ต่อกิโล สระแก้ว 2 บาท 5 สตางค์ถึง 2 บาท 20 สตางค์ต่อกิโล นครราชสีมา 1 บาท 95 สตางค์ถึง 2 บาท 35 สตางค์ต่อกิโล กาฬสินธุ์ 1 บาท 95 สตางค์ถึง 2 บาท 30 สตางค์ต่อกิโล ราคาลดลงมานะคะ101 2 บาท 15 สตางค์ต่อกิโล มหาสารคาม 2 บาท 5 สตางค์ถึง 2 บาท 10 สตางค์ต่อกิโล ขอนแก่น 2 บาท 15 สตางค์ต่อกิโล ราคาปรับลดลงเช่นกันค่ะขอนแก่น อุดรธานีมันรวม 1 บาท 85 สตางค์ต่อกิโล กากแห้งโรงอัดชลบุรีอำเภอเมือง 3 บาท 60 สตางค์ถึง 4 บาทต่อกิโล โคราชอำเภอเมือง 3 บาท 90 สตางค์ต่อกิโล นครสวรรค์ตากฟ้าหยุด โรงงานอาหารสัตว์มันเส้น 7 บาท 50 สตางค์ถึง 7 บาท 70 สตางค์ต่อกิโล มันเม็ด 7 บาท 30 สตางค์ถึง 7 บาท 50 สตางค์ต่อกิโล กากแห้ง 4 บาท 90 สตางค์ถึง 5 บาทต่อกิโล ข้าวโพด 9 บาท 5 สตางค์ถึง 9 บาท 70 สตางค์ต่อกิโลค่ะ จบข่าวค่ะ โชคดีร่ำรวยทุกท่านนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ Tida Channel ขอลาไปก่อน สรุปว่าราคาปรับลดลงอยู่ 2 จังหวัดนั่นก็คือกาฬสินธุ์และขอนแก่นค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ